เปิดตัวเลขเงินเยียวยาแซมยุรนันท์มินพีชญาหลังถูกฝากขังนาน 84 วัน จากกรณีที่พี่แซมยุรนันท์และมินพีชญาถูกฝากขังในเรือนจำนาน 84 วัน หลังถูกพาดพิงถึงคดีธุรกิจออนไลน์ชื่อดังนะครับ ดิไอคอนกรุ๊ป ล่าสุดศาลมีคำสั่งไม่ฟ้องทั้งคู่ในทุกข้อหานะครับทำให้ทั้งสองได้รับอิสรภาพคืนสำหรับสิทธิ์ในการเยียวยาตามกฎหมายนะฮะตามพรบค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหายพ.ศ. 2544 โดยผู้ต้องขังนะครับมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาดังนี้นะครับค่าถูกคุมขังวันละ500 บาทค่าขาดประโยชน์จากการทำงานนะครับวันละ363 บาทดังนั้นตัวเลขการชดเชยกรณีฝากขัง 84 วันค่าถูกคุมขัง 84 วันคูณ 500 ก็เท่ากับ 42,000 บาทค่าขาดประโยชน์นะครับ 84 วันคูณ 363 ก็เท่ากับ 30,492 บาทรวมทั้งสิ้น 72,492 บาทต่อคนทั้งนี้นะฮะการจ่ายเงินเยียวยาขึ้นอยู่กับขั้นตอนพิจารณาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจะดำเนินการเมื่อคดีสิ้นสุดอย่างสมบูรณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ